สวัสดีครับจากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้าเนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าอีกตัวหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็เอาง่ายๆครับแบรนด์เนี้ย จะเป็นแบรนด์หลักของที่ร้านเราอยู่แล้วเนาะก็สำหรับในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ที่เราเอามาจัดโปรพามาดูในวันนี้ก็จะเป็นของ TOSAKA นะครับตัวนี้จะเป็นตัว RBC 411U ของ TOSAKA เนาะตัวนี้ก็อย่างเพื่อนๆที่ว่าเคยเล่นตัว NB 411ของ TOSAKA มาตัวสีเหลืองที่ผมเคยรีวิวไว้ก็หลายๆคนก็จะติดใจในส่วนของคุณภาพนะครับคือมันลุยงานหนักได้จริงแต่ราคาเขาอ่ะไม่ได้ทำมาสูงนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ว่าสำหรับเพื่อนๆบางคนบอกว่าตั้งงบอยากได้เครื่องตัดหญ้าดีสักตัวแต่ราคาไม่เกิน 4,000 ตัวนี้ผมคิดว่าตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวเนาะก็สำหรับแบรนด์ TOSAKA ก็เห็นหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเลื่อยยนต์เครื่องตัดหญ้าหรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวจริงๆแบรนด์เขาทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์เกษตรเครื่องยนต์ใส่เรือหลายๆอย่างเลยทีเดียวก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่เน้นในส่วนของคุณภาพแน่นอนเนาะเดี๋ยวผมพามา unbox แกะกล่องกันก่อนลองมาแกะกล่องดูกันเนาะสำหรับตัว TOSAKA RBC 411U ถามว่า ตัวนี้จะเป็นตัว 411 เหมือนกับตัว NB 411 นะครับแต่ว่ารูปทรงเขาจะไม่เหมือนกันเนาะก็จะต่างกันออกไปนิดหน่อยจริงๆแล้วในส่วนของตัวนี้ตัวก้านนะครับสังเกตดูตัวนี้เราย่อยแพ็คมาเนาะจริงๆแล้วกล่องตัวก้านเขาอ่ะ1กล่องจะเป็นกล่องใหญ่นะครับมา2ก้านนะครับสำหรับตัวก้านเนาะแต่ว่าในส่วนของตัวหัวก็ กล่องหนึ่งจะมี1ตัว อันนี้ของเราย่อยออกมานะครับต้องแยกออกมาเนาะเพราะว่า มันมากล่อง2ก้าน ตัวนี้เราแยกมาเรียบร้อยแล้วอาจจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองแกะให้ดูว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างเนาะหน้าตาพามาดูก่อน เอาอุปกรณ์ออกก่อนเนาะ สวยนะครับงานเขาตัวนี้ เท่าที่ผมดูแล้วผมดูแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูอะไหล่ภายในกันที่เขาเลือกใช้เนาะอะไหล่เขาสวยมากครับตัวนี้ ถือว่า คุณภาพมาเน้นๆแน่นอน มั่นใจได้เลยเนาะในส่วนของแบรนด์ตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นแบรนด์ตัวนี้อยู่แล้วก็จะทราบอยู่แล้วเนาะ อันนี้ผมพามาให้สำหรับ เพื่อนๆที่ว่าถามกันเข้ามาเยอะๆว่าอยากได้คุณภาพดีๆแต่ว่าราคาที่ว่าไม่เกิน 4,000 ตัวนี้ น่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้ การันตีได้เลย ในชื่อเสียงของแบรนด์ TOSAKA เนาะเดี๋ยวผมดูกล้องแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวผมพามาดูหน้าตาของตัวเครื่องกันก่อนอันนี้ผมแกะกล่องออกมาอันดับแรกก็เวลาเราแกะกล่องมาก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นรูปทรงของรุ่น RBC 411ตัวนี้ RBC 411U เนาะของ TOSAKA นะครับตัวนี้สังเกตดูถังน้ำมันเขาจะเป็นสังเกตสัญลักษณ์ตัวถังน้ำมันอ่ะถ้าเป็น RBC อ่ะเขาจะเป็นถังโค้งเนาะถ้าเป็น NB เขาจะเป็นทรงเหมือนทรงออกเหลี่ยมๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นของ RBC เนี่ยทรงเขาจะเชฟเขาจะโค้งนะครับสวยงามนะครับสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วแต่ความชอบแต่ตัวนี้เล่นได้ลุยงานหนักได้แน่นอนดู แฮนด์จับแฮนด์เร่งของเขา ทำมาได้สวยงามนะครับตัวนี้ โอเคแล้วก็ ผ่านตัวนี้ไปก่อนผ่านไปเร็วๆนิดนึงก็จะมีในส่วนของใบมีดนะครับตัวนี้จะเป็นใบมะละกอนะครับขนาด12นิ้วเนาะ คู่มือของเขาตัว TOSAKA ตัวกระป๋องผสมน้ำมันนะครับขนาด600มิลตัวนี้500 600เติมได้หมดนะครับกระป๋องตวง แล้วก็ตัวนี้เป็นบางใบนะครับ ก็ตัวนี้เขาให้เป็นกระเป๋ามาเลยนะครับสำหรับไว้ใส่อุปกรณ์เนาะ ตัวนี้ก่อนอันนี้เป็นแฮนด์จับอีกด้านหนึ่งเนาะ สวยงามนะครับแฮนด์จับเขาจะเป็นเนื้องานเขาจะเป็นพลาสติกแล้วก็มีตัวนี้เขาจะเป็นทำมาเป็นแบบมียางผสมในส่วนของตัวพลาสติกเนาะมียางกันลื่นนะครับเวลาเราจับ มีทั้งเป็นทั้งสองข้างเลยนะครับมีส่วนของพลาสติกแล้วก็ตัวนี้ สังเกตตำแหน่งตรงนี้ด้านนี้กับด้านนี้ตรงนี้จะเป็นยางนะครับเวลาเราใช้งานจะได้ไม่ลื่นเนาะ สายสะพาย เขาก็ทำมาสวยงามนะครับแต่ตัวนี้รู้สึกจะเป็นสายสะพายแบบข้างเดียวเนาะบาเดียว โอเคมาดูในถุงอุปกรณ์ถุงอุปกรณ์ก็ทำมาได้สวยงามนะครับตัวนี้ มาเก็บอุปกรณ์ ห่อข้าวไปกินเวลาไปงานอยู่ในงาน <coughs> ในถุงอุปกรณ์ก็จะมี ก็อุปกรณ์ถอดประกอบนะครับตัวนี้ ที่เขาใส่มาเก็บถุงไว้ห่อข้าวไปกินนะครับเวลาไปทำงานตัวนี้เป็นตัวเหล็ก แผ่นเหล็กคล้องสายสะพายเนาะตัวนี้ เวลาประกอบ ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมีน็อต นะครับน็อตยึดมาให้4ตัวเนาะไว้ยึดในส่วนของตัวก้าน แล้วก็จะมีตัวนี้ไว้เก็บสาย คันเร่งเนาะ ก็อุปกรณ์ถอดประกอบบล็อกขันหัวเทียนนะครับ ตรงนี้จะเป็น ปลายอีกด้านหนึ่งจะเป็นแฉกเนาะ แล้วก็จะมีประแจ L มาให้อีก2ขนาด2ตัวนะครับหกเหลี่ยมเนาะ โอเค เก็บก่อนเดี๋ยวน็อตหายนะครับแป๊บหนึ่งขอโทษลูกค้าด้วยพอดีมีเสียงโทรศัพท์เข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรกลับ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ในส่วนของตัวก้านนะครับตัวก้านเดี๋ยวผมพามาแกะ นิดนึง น้องบอกว่าอุตส่าห์แพ็คเรียบร้อยแกะอีกแล้ว ต้องแกะให้ลูกค้าดูเวลาเราแพ็คส่งอันนี้เราจะใส่ใจในการแพ็ค เราต้องแพ็คไปอย่างดีนะครับไปถึงลูกค้าถึงมือลูกค้า เพราะว่ากลัวเกิดความเสียหายเนาะ แพ็คแน่นหนา โอเคในส่วนของตัว ก้าน สวยงามนะครับตัวนี้ ฉีกเกินไป น้องเขาจะแพ็คยากกัน โอเคอันนี้ในส่วนของตัวก้านนะครับ ตัวก้านสวยงามนะครับก้าน อันนี้นะครับ โตซาก้า หัวเกียร์ ตัวนี้ตัวก้านเนี่ยยาว150เซนนะครับระยะมาตรฐานเลยเนาะ ตัวถ้วยก็สวยนะครับตัวนี้ถือว่าสวยงามนะ ดูเนื้องานสวยเนาะ ตัวถ้วยกกหาง ตามสไตล์ของ RBC แล้วก็ในส่วนของกระบองตัวนี้รู้สึกว่าจะทำมาได้ หนาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีดีกว่าเพราะว่าทางโรงงานเขาบอกว่าตัวนี้เขาจัดเต็มเลยนะครับในส่วนของตัว กระบองตัวเนี้ย มัน28มิลแต่ว่าความหนาของตัวกระบองเนี่ยปกติถ้าเครื่องตัดหญ้าทั่วไปจะใช้อยู่ที่ 1.2 หรือ 1.2 ถึง 1.5 มิลเนาะแต่ตัวเนี้ยขนาดของตัวกระบองด้านนอกเนี่ยเขาทำมาเขาเลือกให้ใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คือความหนาอยู่ที่2มิลเนาะตัวเนี้ยเจ้าของเขาการันตีมาเลยตัวนี้คุณภาพ ตัวก้านเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับตัวของโตซาก้าตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมพามาดูตอนที่ผมประกอบเสร็จว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวผมพามาดูการขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมอันนี้ผมก็ประกอบเป็นตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเจ้า TOSAKA RBC 411U เนาะตัวนี้พามาดูรูปโฉมกันก่อน อันนี้นะครับสวยงามเนาะทรง ถังน้ำมันจะเป็นถังน้ำมันแบบโค้งนะครับแล้วก็ตัว ไกเร่งสวยงามนะครับสวิตช์เขาทำมาได้สวยเลย ตัวนี้หัวเกียร์ นี่นะครับ ก้านของโตซาก้าเนาะ ทีนี้อย่างที่ผมว่านะครับตัว มือจับของเขาเนี่ยผมถือว่าทำมาได้สวยงามเลยนะครับ สังเกตง่ายๆเลยตัวนี้ ผิวสัมผัสดีนะครับ แข็งแรงแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยางเนาะด้านนี้กับด้านหน้าจะเป็นตัวยางนะครับตรงกลางนี้จะเป็นพลาสติกเนาะ ทำให้เวลาเราใช้งานเราจับเนี่ยกระชับมือนะครับไม่ลื่น ตรงนี้ด้านบนจะเป็นพลาสติก มาดูด้านนี้ สวิตช์เขา ถ้าดันมาด้านนี้ก็คือดับเครื่องนะครับ stop ใช้งานแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งเร่งค้างดันมาปล่อยอันนี้เร่งค้างเวลาเครื่องติดมารอบเร่งเสร็จกดไกเร่งหนึ่งทีก็ตำแหน่งจะกลับมาใช้งานปกตินะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแถบยางเนาะ แล้วก็ด้านตรงหน้าข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแถบยางนะครับตรงนี้เป็นพลาสติก บีบไกเร่งได้นุ่มดีนะครับตัวนี้ มาสไตล์ RBC นะครับตัวนี้เขาจะนุ่ม ดูผิว เนื้องานตัวกระบองก็สวยนะครับตัวนี้28มิลเนาะ ยาว150เซนนะครับตัวนี้ ถือว่าสำหรับคนที่สรีระค่อนข้างสูงก็ใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวนี้เครื่องตัดหญ้าส่วนใหญ่ก็จะทำมา150เซนเนาะตัวก้าน เดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของตัวสเปคเครื่องกันนะครับ ตัวนี้สเปคเครื่องก็เอาง่ายๆครับตามสไตล์ของ 411 เนาะตัวนี้ก็จะอยู่ที่2แรงม้านะครับ ก็ 40.2 ซีซี ครับผมแล้วก็ขนาดลูกสูบจะอยู่ที่ 40 มิลนะครับ ตัวนี้ 2 แหวนเนาะ น้ำหนักตัวเครื่อง เปล่าเนี่ยไม่รวมใบมีดแล้วก็ไม่รวมน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 7.3 กิโลนะครับ ถังน้ำมันตัวนี้ความจุอยู่ที่ 1 ลิตรนะครับ ก่อนในส่วนของตัวนี้ชอบเนื้องานพลาสติกนะครับ แข็งนะครับ ตัวนี้หนา สวยนะครับ ผิวสีมันวาวดี มือจับดึงสตาร์ทก็ทำมาใหญ่ สวยงามเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น serial number ของตัวเครื่อง อันนี้เป็นลานสตาร์ทแบบกระตุกหนักนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ากระตุกหนักอะข้อดีก็คือสปริงลานเขาทนดีเนาะ โดยส่วนใหญ่คือเวลาเพื่อนๆพี่ๆมืออาชีพที่ใช้งานก็จะนิยมเป็นลานสตาร์ทแบบหนักนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้หนักนะครับ เวลาเรากระตุกจังหวะดีสบาย แล้วก็ที่สำคัญตัวสปริงลานอ่ะเขาจะทนดี ถ้าเป็นลานเบาถามว่ามันดีไหมก็ถือว่า ดีใช้ได้ใน เริ่มต้นเวลาเริ่มใช้งานอ่ะแต่ว่าพอเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งถ้าสปริง ลานเป็นสปริงทดสปริงนะครับ ถ้าลานเบามันหักเนี่ย มันก็จะต้องเปลี่ยนเนาะแต่ว่าสปริงลานหนักพวกเนี้ยมันเป็นสปริงชั้นเดียวตัวนี้จะทนกว่านะครับ กระตุกจริงๆ กระตุกได้ง่ายเลย สวยงามเนาะเดี๋ยวตามสไตล์ครับเห็นแล้ว เห็นเครื่องประกอบอย่างลักษณะนี้เดี๋ยวผมพามาระเบิดดูอะไหล่ภายในกันว่าอะไหล่ภายในคุณภาพของเขาจะเป็นประมาณไหนกันบ้าง แต่จริงๆแล้วตัวนี้ผมมั่นใจได้เนาะเห็นของ TOSAKA มาก็คันไม้คันมือ ไม่ใช่ว่าของ TOSAKA อย่างเดียวครับ ของทุกตัวครับที่ร้านเราพอได้มาเสร็จปั๊บ ผ่าระเบิดทุกตัว โอเค เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับ เดี๋ยวผมมาพามาดูอะไหล่ภายในของเขากัน ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงบ้าง ขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการระเบิดเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ว่านะครับ เวลามีตัวไหนเข้ามา เราต้องทำการระเบิดนะครับ เพื่อที่ดูอะไหล่ภายในทั้งหมดนะครับ ว่าคุณภาพการประกอบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็อะไหล่วัสดุเกรดคุณภาพประมาณไหนกันบ้าง อันนี้เอาจริงๆครับ ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ คันไม้คันมือเนาะ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูกัน อันนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่ภายในของเจ้าตัวอะไหล่ทั้งเครื่องเลยนะครับ ของเจ้าตัว TOSAKA ตัว RBC 411U ตัวนี้กัน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนว่าอะไหล่ภายในของเขาเนี่ย จะมีอะไรใช้ ยี่ห้อไหนกันบ้างเนาะคร่าวๆกันก่อน ตัวนี้เดี๋ยวตั้งกล้องห่างๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูดีกว่า เป็นอย่างๆ โอเคครับสำหรับในส่วนขององค์ประกอบภายนอกก็คือเนื้องานในส่วนของตัวพลาสติกนะครับ ตัวนี้สังเกตดูพลาสติกเขาทำมาผมถือว่าโอเคนะครับ หนา สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีของทางโลโก้ของทางบริษัทนะครับ เป็นลายนูนอยู่ด้านในด้วยที่ผลิตในส่วนของตัวพลาสติกนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นลานสตาร์ทแบบสปริงชั้นเดียวเนาะลานหนักนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ โอเคผ่านไปในส่วนของตัว นี้สังเกตดูนะครับชิ้นงานก็จะออกจากโรงงานนี้ทั้งนั้นเลยโรงงานเดียวกันในส่วนของตัวพลาสติกนะครับที่เขาทำมา สวยงามนะครับบริษัทนี้อันนี้ ชิ้นส่วน แต่ละชิ้นก็จะออกจากโรงงานนี้ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเป็นพลาสติก แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวแข้งเครื่องออกจากโรงงานเดียวกันหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าแต่ละโรงงานคุณภาพเขาจะเก่งด้านไหนด้านนั้นเนาะเวลาเขาทำสั่งผลิตมาอย่างเงี้ยครับก็คือด้านนั้นๆเลยเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวเสื้อสูบก่อน หัวใจหลักก็คือในส่วนของเสื้อสูบอันนี้ออกจากโรงงานตัวนี้เลย SY อันนี้เป็นชื่อย่อของบริษัทเขาเนาะมันเป็นข้อมูลความลับของบริษัทนะครับแต่ว่าตัวนี้เห็นการันตีว่าเสื้อสูบของโรงงานเนี้ย ถือว่าคุณภาพสูงเท่าที่ทางบริษัทเขาแจ้งมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำในส่วนของสินค้าเนี่ยเครื่องยนต์เกษตรเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยส่งเข้าของบริษัททางฝั่งสิงคโปร์ด้วยตัวนี้ก็ถือว่าโรงงานตัวที่ทาง TOSAKA เลือกใช้ในส่วนของอะไหล่ภายในไม่ธรรมดาแน่นอนครับในส่วนของคาร์บูเรเตอร์จะเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอยนะครับตัวนี้คาร์บูลูกลอยเนาะตามสไตล์ของ 411 ตัวนี้รหัส part ของเขา อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ ชิหยางนะครับตัวนี้ถือว่าถ้าคนเล่นเครื่องตัดหญ้าหลายๆคนหลายๆพื้นที่เนี่ยบาง ร้านที่เล่นเครื่องตัดหญ้ากันยี่ห้อนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่ถ้าเป็นคาบูลูกลอยนะถือว่ามั่นใจได้นะครับกับมันจะมี ชีหยางกับหัวยี่นะเท่าที่ผมจำไม่ผิดเนาะก็เป็นคาร์บูเรเตอร์ลูกลอยที่ถือว่าเนื้องานถือว่าสวยนะครับตัวนี้ เนื้องานดีแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าของตัวชีหยางเนี่ยอัตราการเร่งอ่ะเขาจะทำมาอัตราเร่งอ่ะจะทำมาได้ดีนะครับเดี๋ยวไม่อันนี้ผมก็ไม่การันตีเนาะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาสตาร์ทฟังเสียงแล้วลองเร่งทดสอบรอบกันอีกทีหนึ่ง ในส่วนตัวต่อไประบบไฟถ้าระบบไฟตัวนี้ผมดูละ เขาใช้จะเป็นของ ยี่ห้อตัวนี้นะครับเป็นของ Auxin ระบบไฟใช้ Auxin นะครับ Auxin เนี่ยเท่าที่บริษัทแจ้งมาก็บอกว่า Auxin เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำระบบไฟอันดับต้นๆของประเทศจีนก็คือถ้าเทียบกันอ่ะจะเป็นคู่แข่งกับตัวทางด้านของ iPool เนาะยี่ห้อ Auxin นะครับตัวนี้ทำระบบไฟแล้วก็ในส่วนของจานไฟก็สวยนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นของ Auxin เช่นกันเนาะก็คือระบบไฟเนี่ยจะเลือกใช้ของ Auxin นะครับ แล้วก็ตัวแข้งเครื่องอันนี้ผมเอาจริงนะแข้งเครื่องเขาสวยงามนะครับออกสไตล์แบบงานเนี้ยบมากเลยนะครับแข้งเครื่องคือเครื่องราคาไม่เกิน 4,000 แต่แข้งเครื่องทำมาสวยมากเลยตัวนี้สังเกตดูนะครับผมเปิดมาผมยัง ตกใจว่าแข้งเครื่องที่เขาทำมาเนี่ยดูมาตรฐานสูงมากเลยนะครับตัวนี้มันวาวเลยนะครับเลื่อมเลย เลื่อมมันวาวสวยงามเลยเนาะ คลัตช์จะเป็นคลัตช์แบบ2สปริงนะครับผ้าคลัตช์เนาะผ้าคลัตช์แบบ2สปริงคลัตช์ผ้าคลัตช์เขาก็ทำมาแบบหนาเลยหนาตึ๊บเลยเนาะตัวนี้ คิดว่าน่าจะใช้ได้ทนมากครับคลัตช์ตัวนี้สวย โอเคตัวนี้ผ่านไปแต่ผมชอบตัวแข็งอ่ะ แข็งเขาทำมาสวยมาก มันวาวเลื่อมดูแข็งแรงมากเลยนะครับตัวนี้ สวยอันนี้ยอมรับจริงแข็งเครื่องราคาขนาดนี้แต่ได้แข็งเครื่องที่เขาทำมาเนี่ยเขา ผมถือว่าตัวนี้เขาตั้งใจทำมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถังน้ำมันอย่างที่ผมว่านะครับจะเป็นรูปแบบถังโค้งเนาะ ถังโค้ง หนาครับ เขาก็ทำมาเกลียวล็อกตัวนี้ทำมาหนามากเลยนะครับผมถือว่าโอเคเพราะว่าปัญหาหลักๆถ้าสมมุติเครื่องราคาที่ไม่สูงส่วนใหญ่เนี่ยตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยชอบทำมาบางแล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยมันปิดไม่อยู่เนาะมันก็จะมีปัญหาตรงส่วนตรงนี้ด้วยแต่ตัวนี้เขาก็ทำมาตั้งใจทำมาแบบเครื่องราคาขนาดนี้แล้วคุณภาพขนาดนี้อย่างที่ผมว่าครับตั้งใจทำมามาก สวยนะครับ แต่ติดตรงที่สายสะพายตัวนี้ให้มาเป็นบ่าเดี่ยวเนาะแต่จริงๆแล้วไม่มีปัญหาคือสายสะพายบ่าคู่มีขายเยอะแยะตามท้องตลาดเนาะแต่ว่าตัวคล้องสายสะพายเขาก็ทำมาถือว่าโอเคนะครับสวย ทำมาได้ดีแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวบังกันความร้อนเนาะเวลาเราสะพายด้านข้าง ก็ถือว่าโอเคครับแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนชอบสายสะพายแบบบ่าเดี่ยวบางคนชอบสายสะพายบ่าคู่เนาะบางทีความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้ก็ ทำตัวนี้เขาทำมาแบบสลักล็อกให้ปลดออกง่ายนี่ลวงเลย โอเคครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวก้าน ตัวนี้อย่างที่ว่านะครับยาว150เซนนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยที่เขาตั้งใจทำมาเขาบอกว่าในส่วนของตัวกระบองด้านนอก หมายถึงความหนาของตัวกระบองด้านนอกตัวนี้นะครับปกติเครื่องตัดหญ้า ที่ขายกัน ทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.5 มิลเนาะความหนาของตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้เขาเลือกที่ว่าความหนาที่สูงสุดของตัวกระบองตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่2มิลตัวนี้เขาเลือกใช้อยู่ที่2มิลเลยนะครับความหนา ผมวัดให้ดูก่อน วัดยาก นี่นะครับ ชัดเจนเนาะ2มิล เดี๋ยวนะแป๊บนึง จะอยู่ที่2มิลเต็มๆเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าเป็นความหนาของกระบองที่หนาที่สุดแล้วเนาะที่เขา บริษัทเลือกมาก็คือเกรดสูงสุดละก็คือ2มิลนะครับตัวกระบองตัวนี้กระบองด้านนอกเนาะแล้วก็แกนด้านในก็คือตัวนี้จะใช้อยู่9ฟันเฟืองนะครับหัวเกียร์เป็นแบบ9ฟันเฟืองเนาะ ด้านในตัวนี้ หาง่ายนะครับบ้านเราแบบ9ฟันเฟืองเนาะสามารถ adapt อุปกรณ์ เป็นพวกหอยโข่งดูดน้ำหรือ adapt อุปกรณ์ต่างๆที่บ้านเรามีจำหน่ายได้ง่ายหาอุปกรณ์ adapt ได้ง่ายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะทำมาเป็น9ฟันเฟืองเนาะ28มิลตัวกระบอง ความใหญ่ของตัวกระบองเนี่ย28มิลนะครับหาอุปกรณ์ adapt ได้ง่าย แล้วก็ตัวหัวเกียร์เดี๋ยวผมพามาดูก่อน อันนี้เดี๋ยวถอนน็อตเกียร์ซ้ายตัวประกับจับใบมีดเขาก็ทำมาได้ดีนะครับตัวนี้ ถือว่า หนาเลย อันนี้จานรองตัวนี้ แล้วก็ตัวประกับจับใบมีดตรงนี้เขาก็ทำมาเขาก็ใส่ใจรายละเอียดเนาะตัวนี้ประกบปิดเพราะว่าเวลาถ้าเราใช้งานตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นตัวใส่ใบมีดตัวนี้จะเป็นตัว วงของใบมีดเนาะแล้วก็ประกบเข้าไปตัวประกับประกบเข้าไปจับใบมีดแล้วก็ตรงนี้เขาจะทำมาปิดสนิทเลยนะครับเพื่อที่ว่าไม่ให้หญ้าเข้าไปยัดอยู่ตรงนี้ตรงด้านในเนาะเวลาเราใช้งาน ก็เขาก็ใส่ใจรายละเอียดดีเนาะตัวนี้ โอเคผ่านไปตัวนี้ก็อะไหล่ภายในก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมเอามาให้ดูระเบิดให้ดูอะไหล่ภายในเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต ขอใช้เวลาสักครู่เดี๋ยวมาเตรียมสตาร์ทฟังเสียงแล้วก็เรามาลอง test วัดรอบสำหรับเจ้าตัว TOSAKA เครื่องตัดหญ้าของ TOSAKA เนาะครับตัวนี้ รุ่น RBC 411U ตัวนี้กันฟังเสียงกันดูว่าที่เขาอะไหล่ภายในที่บอกว่าคุณภาพเนี่ยเสียงน้ำเสียงเขาจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วลองมา test วัดรอบกันดูเนาะขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกับเจ้าเครื่องตัดหญ้าตัว TOSAKA RBC 411U ตัวนี้กันนะครับลองฟังเสียงกันดูแล้วเดี๋ยวเรามา test วัดรอบกันด้วยเนาะก็จริงๆแล้วจะให้ง่ายนะครับเวลาเปิดสวิตช์ก็จะกระตุกสตาร์ทบีบคันเร่งครับดันมาตำแหน่งเร่งค้างตัวนี้ไว้ก็จะสตาร์ทได้ง่ายเนาะสำหรับเครื่องตัดหญ้าโอเคเดี๋ยวมาลองดู พอเครื่องติดแล้วบีบคันเร่งนะครับมันจะเด้งกลับมาสวิตช์ตำแหน่งเดินเบาใช้งานปกติเนาะ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตฟ้องเลย ผมถอยไปนิดนึงจะได้สว่างสว่างหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูก่อนเนาะ โอเคครับเสียงเขาจะออกมาสไตล์โทนแบบนุ่มนวลเนาะสำหรับสไตล์ของ RBC นะครับ เรียงรอบแล้วกดไกเร่งก็ถือว่า รู้สึก เร่งรอบกดไกเร่งอ่ะติดมือดีนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาวัดรอบกันดูเนาะ โอเค อันนี้รอบเดินเบาอยู่ที่ประมาณ 2,200 เนาะโอเคเดี๋ยวผมลองกดไกเร่งให้ดูเนาะ รอบแรกอยู่ประมาณ 9,000 กว่าเนาะเดี๋ยวไงขออีกทีนึง รอบ2ก็เท่าเดิมนะครับ 9,000 กว่าเดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ ก็อยู่ประมาณ 9,000 กว่าเนาะแต่เพดานรอบเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จริงๆ แล้วเวลาเราใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ย เราไม่กดไกเร่งอย่างลักษณะนี้แน่นอน เพราะว่าเวลาเราตัดหญ้าเนี่ย เราจะใช้จังหวะในการเรียงรอบแล้วก็ on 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 แล้วก็ตัดไปปื๊ดปื๊ดปื๊ดให้มันเข้าไม่มีใครกดค้างลักษณะเหมือนที่ผมทำเนาะอันนี้ผมทำยกเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เขาก็ทำมารายละเอียดดีนะครับสำหรับตัวเกี่ยวสายสะพายเวลาเราต้องการจะปลดออก โดยที่ว่าไม่ปลดตัวล็อกตัวนี้นะครับ แค่กระตุกตัวนี้ออกแล้วง่าย ๆเลย โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเครื่องตัดหญ้าที่เอาง่ายๆครับราคาไม่เกิน 4,000 บาท แต่ว่าได้คุณภาพมาเน้นๆสำหรับอะไหล่ภายในที่ผมระเบิดให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูสำหรับว่าราคาที่ไม่เกิน 4,000 และได้อุปกรณ์อะไหล่ภายในคุณภาพระดับนี้ แล้วก็เนื้องานตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลย เพราะว่าตัวเนื้องานพลาสติกเนี่ยผมยอมรับเลยนะครับว่าสวยมาก แล้วก็ในส่วนของตัวก้านนี่ผมว่านะครับเขาทำมาหนาเลยตัวกระบองนะครับ แล้วก็วัสดุชิ้นงานถือว่าสวยนะครับ จับ ผิวสัมผัสดีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆเนาะก็ คลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ละกัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ